สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ เรามาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยบ้านเรากันครับ เริ่มที่นิโคลัสมิเคลสันนะครับ เป็นที่น่าสนใจทีเดียวครับว่าตัวเขานั้นกำลังจะหมดสัญญากับ โอบีโอเดนเซ่ในต้นฤดูร้อนของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทำให้มีหลายสโมสรนะครับรุมจีบ เพื่อดึงตัวไปอยู่ด้วยนะครับ เริ่มจากสโมสร ยักษ์ใหญ่ในไทยลีกนะครับ ทีมหนึ่งนะครับ ที่ไปจีบถึง แคมป์ ในการลุยศึกเอเชียนคัพผลล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเป็นทีมไหน โดยที่เพื่อนซีอย่างโจนาธานเข็มดีได้ออกมาปั่นกระแส ใน ไอ จี ส่วนตัวนะครับว่า ยินดีต้อนรับมิเคลสันส่วนมิเคลสันก็ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบว่า ให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย มีมูลความจริงหรือเปล่า อาจจะต้องไปถาม โจนาธานเข็มดีนะครับผม ของสโมสรในสวีเดนอย่างเยอร์กาเดนและ เอ เค โซนานะครับ จากสวีเดน ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ไปคุยกับสโมสร โอบีโอเดนเซ่ต้นสังกัดของนิโคลัสมิเคลสันอย่างเป็นทางการแล้วเช่นกัน และคาดว่า ค่าตัวของมิเคลสันครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามล้านโครนเดนมาร์กนะครับ หรือประมาณ สิบห้า สิบห้าล้านถึงยี่สิบหกล้านบาทไทยนะครับผม ก็ สื่อนี้อาจจะต้อง ดีลนี้นะครับ อาจจะต้องติดตามมันต่อไปว่ามิเคลสันนี่จะเลือกไปอยู่ทีมไหน โดยทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมที่ได้ไปเล่น ยู ซี แอล อยู่บ่อยๆนะครับ แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อทีม เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเลยครับคุณผู้ชม ก็ต้องติดตามมันต่อไปครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสัน และต่อมาครับฟุตบอลรีโวไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งเกมนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดด้วยนะครับสำหรับ ชัยชนะ เป็นเกมแรกของเทกุซังนะครับ โดยชนะ ทางด้านอุทัยธานีไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ แล้วได้ประตูจาก ดานิโล อัลเวสนะครับกลับตัวยิงเข้าไป แล้วอีกประตูหนึ่งก็มาได้จากชนานันท์ป้อมบุปผานะครับผมที่ซัดเข้าไปให้ บี จี ชนะไปสองประตูต่อศูนย์ โดยเกมเนี่ยผมมองว่า ไทยลีกยังยัง น่าจะปรับโปรแกรมได้แล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนอ่ะ ปรับเปลี่ยนเรื่องของ เรื่องของทีมทีม ทีมล่างๆอ่ะ ที่ยังไม่ผ่าน club licensing อ่ะครับกับทีมชั้นบนอ่ะ ให้มันให้มันมัน balance balance กันหน่อยครับทำเหมือนลีกเอ่อ ทำเหมือนลีก สองมีสองทางเลือกนะครับคุณผู้ชมหนึ่งทางทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยทำเหมือนลีกเกาหลีใต้ไปเลยนะครับคือลดจำนวนทีมลงให้มีแค่สิบสองทีม นะครับ ให้มันชนะแพ้ชนะกัน ยากหน่อยใช่ไหมครับ ตอนนี้มัน มันเลยกลายเป็นว่าทีมทีมท้ายตารางแจกแต้มทีมใหญ่หมดเลยครับคุณผู้ชม อย่างล่าสุดเนี่ยอ่าบุรีรัมย์เนี่ยถล่มใครนะ สุโขทัยนะสี่ศูนย์นะฮะ ไม่เรียกว่าแจกแต้มเรียกว่าอะไรอะครับคุณผู้ชมใช่ไหม ทีมที่ไม่ผ่านหลัก club licensing น่าจะน่าไม่น่าจะมาอยู่ทีหนึ่งหรอก อันนี้คือทางเลือกแรกนะคือให้มีสิบสองทีมหรือสิบทีมก็แล้วแต่ ทีมที่มี club licensing อะครับ ให้มันแพ้ชนะออกผลเสมอกัน ให้มันยากกว่านี้หน่อยใช่ไหมครับไม่ใช่แค่ประกบคู่ก็รู้ผลรู้ผลแพ้ชนะกันแล้ว ว่าเอ้ย เดาไม่ยากว่าใครจะโดนมากกว่ากัน ใครจะชนะใครจะได้สามแต้มเนี่ย คุณผู้ชมก็รู้ผลทันทีเลยยังไม่ทันเตะเลยรู้ผลแล้ว อย่างนั้นอ่ะ มันบอลมันก็เลยดูไม่ค่อยมันเนี่ยใช่ไหมครับอย่างเมื่อวานนี้เหมือนกันนะ บี จี กับอุทัยเนี่ย อุทัยนี่สู้สู้ บี จี ไม่ได้เลยแทบไม่มีโอกาสยิงเลย ไม่มีโอกาสที่จะพาบอลไปป้วนเปี้ยนหน้าปากประตู บี จี เลย ยิงก็ยิงแบบ ไม่ได้ลุ้นอ่ะใช่ไหมครับ เนี่ยทีมทีมที่ระดับบนกับทีมที่ระดับล่างอ่ะมันควรจะ จะหาจุดลงตัวได้แล้วใช่ไหมครับ หรือว่าท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับคุณผู้ชม ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับอีกทางเรื่องหนึ่งทำเหมือนลีกเดนมาร์กเลยนะครับที่มิเคลสันเขาบอกอ่ะ ช่วงครึ่งครึ่งเลกแรกอ่ะจัดมาก่อน จัดใครจบเล็กใครอยู่อันดับไหนอันดับบนไปจนถึงอันดับล่างใช่ไหมครับพอเข้ามาเลกที่สองตัดตัดเหลือครึ่งเลยนะ จากสิบหกเนี่ยก็เหลือเอ่อ เจ็ดแปดแปดทีมอ่ะ เลขสองอ่ะตัดเหลือแปดทีมให้ครึ่งล่างอ่ะครึ่งล่างแข่งกันเองแล้วหาทีมตกชั้นกันเอง นึกภาพบอกว่าคุณผู้ชมส่วนขึ้นบนครึ่งครึ่งบนอ่ะ ก็เหลือแปดทีมก็แข่งกันเองอีกแปดทีมใช่ใช่ไหมครับ หาทีมเป็นแชมป์คว้าแชมป์ ในในลีกบนอ่ะเหมือนการคัดเลือกอ่ะเหมือนการคัดเลือกทั่วไปนั่นแหละ แบบนี้ผมว่าดีนะ ทำให้บอลมันดูสนุกด้วยแล้วก็มีคุณค่าด้วยมีคุณภาพด้วยนักเตะก็ไม่เหนื่อยไม่ล้าจนเกินไปนะครับในการไปเล่นทีมชาติอย่างนี้จะดีนะครับ แล้วก็ ทำให้ลีกไทยนะพัฒนาขึ้นแล้วคนดูก็ ดึงดูดคนเข้าสนามอ่ะไม่ไม่เกินกาดนะครับมันมัน มันเลยไม่ได้กลายเป็นบอลโหลอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแพ้ชนะขาดกันเนี้ยสามศูนย์สี่ศูนย์อย่างเงี้ย เลยว่ากลายเป็นทีมแจกแต้มไปเลยนะทีมใหญ่ก็แจก ทีมใหญ่ก็เก็บทีมเล็กสบายเลยทีมเล็กก็แจกแต้มให้ทีมใหญ่เลยสามแต้มสามแต้ม อย่างเงี้ยมัน หรือว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่ เรื่องของคุณมาดามแป้งนะครับนวลพรรณ ล่ำซำก็ได้เข้าไปมอบแจกันดอกไม้ให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับ เศรษฐาทวีสินเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดนะครับครบ หกสิบสอง ปีที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะครับผม ก็อยากให้คุยนะอยากให้คุยกันนะกับท่านนายกนะครับว่า ของเจียดงบหน่อยนะครับเจียดงบมาพัฒนาฟุตบอลไทยหน่อยทางประเทศนะครับ ตั้งแต่รากหญ้าไปจนถึง ไทยลีกสามไทยลีกสองไทยลีกหนึ่งนะครับ เนี่ยให้ให้มันแบบ สู้กับ ทีมที่มันชาติที่เขาพัฒนาแล้วหน่อยนะครับ ถ้าเราอยากไปบอลโลกหรือไม่ก็อีกอย่างนึงนะ เสนอตัวไปเลยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลโลกเองเลยครับ ทำสนามให้มันสวยหรู ให้มีสนามแบบกาตาร์ทุกภูมิภาคของทั่วประเทศไทยนะครับ ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งออกทั้งตกทั้งกลาง ครับแล้วก็เสนอตัวจัดเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกไปเองเลยนะครับอย่างเงี้ยจะดี นะครับผมก็ขออวยพรให้ ทั้งสองท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จในการ บริหารงานฟุตบอล บริหารงานประเทศชาตินะครับผม อีกเรื่องหนึ่งเลยคือ ที่ต้องพูดถึงอย่างมากเลยนะครับไม่พูดไม่ได้นะครับคือกรมพละศึกษาได้ ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ พัฒนา ฟุตบอลระดับรากหญ้าเริ่มแต่ชั้นประถมเลยนะครับข่าวเนี่ยเป็นข่าวที่น่ายินดีอย่างยิ่งครับ โดย จัดกิจกรรมมาแล้วนะครับทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับผม ตั้งแต่ช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับแต่มีครูมีอาสาสมัคร มีผู้มีประสบการณ์มีความรู้ด้านฟุตบอลนะครับเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย รวมแล้วกว่าเกือบสี่ร้อยท่านเลยทีเดียวครับ ขอให้ฟุตบอลไทยพัฒนาแบบนี้แหละครับเราเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็อีกหน่อยเราก็จะได้ไปฟุตบอลโลกด้วยกันนะครับคุณผู้ชม น่ายินดีครับข่าวนี้ มาปิดท้ายด้วยข่าวช็อกของฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับเมื่อประธาน สหพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้อย่าง ซองมงยูนะครับได้ประกาศปลดเจอร์เก้นคลินส์มันออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้ แฟนฟุตบอลทั่วโลกอ่ะเขาก็เริ่มระแคะระคายกันมาบ้างแล้วครับ จากข่าวจากกระแสข่าวที่ผ่านๆมานะครับ แล้วมันก็เป็นจริงได้ในวันนี้นะครับคุณผู้ชม โดยเขาได้บอกว่า เจอร์เก้นคลินส์มันไม่ได้แสดงถึงความเป็นผู้นำหรือความสามารถตามที่เราคาดหวัง จากผู้จัดการทีมชาติเมื่อต้องการนำความสามารถในการแข่งขันออกมาจากทีมชาติ การจัดการนักเตะหรือทัศนคติในการทำงานเขาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง รวมถึงการแก้เกมการบริหารผู้เล่นและทัศนคติการทำงานที่ล้วนต้องยกระดับขึ้นพร้อมการแข่งขันที่เข้มข้นสุดในนามทีมชาติ ขณะเดียวกันซองมงยูยังให้คำตอบกับสื่อมวลชนถึงข่าวที่นักเตะทะเลาะกันเองในแคมป์ว่านักฟุตบอลที่เล่นอยู่ในประเทศบางคน เดินทางเข้าแคมป์เก็บตัวเกือบ เจ็ดสิบ วันแล้ว ส่วนนักเตะที่มาจากลีกยุโรป อยู่กับทีมไม่น้อยกว่า สี่สิบ วัน พวกเรามีผู้ชาย อยู่ร่วมกันเกือบ ห้าสิบ คน และการที่ต้องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์แบบนี้จึงเกิดขึ้นได้กับสถานการณ์ที่อ่อนไหวในลักษณะนี้ นั่นก็เป็นคำแถลงจาก ประธานสหพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้นะครับ โดยเกาหลีใต้นะครับ ได้ แพ้พลิกล็อกแพ้กับจอร์แดนในรอบรองชนะเลิศศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ทำให้ร่วงตกรอบไป แบบ ช็อก คนทั้งทวีปเอเชียเลยนะครับคุณผู้ชม และผลงานในรอบแรกก็ลุ่มๆดอนๆ ไม่ได้เหนือกับ ทีมอย่างชาติอื่นเขาเลยนะครับ ทั้ง บาห์เรน จอร์แดน มาเลเซียอย่างเงี้ยนะครับทำให้ คนเกาหลีใต้นั้นออกมาสับแหลกในการทำงานของเจอร์เกนคลินส์มัน เอาละครับคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารอัปเดตฟุตบอลในวันนี้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ